สถานีรถไฟใต้ดินอันนี้เขาเชื่อมต่อไปตรงไหนกันบ้างงั้นเหรอ
พี่เอกจำได้ว่าเชื่อมต่อมาสองสถานีนะพี่ฝน
เชื่อมต่อสองสถานีหมายความว่าไงอ่ะ
นี่ไง ตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งเห็นเปล่า
อ๋อนี่ไงจริงด้วยเหมือนอย่างที่พี่เอกบอกเลยแฮะ
นี่อะไรอ่ะ
นี่แว่นตาใครลืมมาไว้หรือเปล่า
เขาไม่ได้ลืมหรอกเป็นแว่นตาใหม่
แว่นตาใหม่เหรอ
แว่นตาแบบเปิดได้สองชั้นอ่ะ
อ๋อดีจังเลยนี่ก็ของมาใหม่เขาแถมให้ฟรีบนรถไฟ
บนรถไฟเนี่ยนะแถมที่รองคอให้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญนะนี่ไงสถานีนี้เขาให้เรามาเชื่อมต่อ บริเวณถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นไงที่เปิดเกมเข้ามาตอนแรก
แล้วเขาเชื่อมต่อขึ้นไปชั้นบนได้แล้วหรือยังอะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะต้องเดินขึ้นบันไดดูก่อนนะ
โอ้โห ดูสิ ฮะ เขา เขานั่งลอยกลางอากาศอะ
เขาลอยกลางอากาศเหรอเป็นนักมายากลใหม่งั้นเหรอ
ก็น่าจะเป็นนักมายากลใหม่ของที่นี่นะพี่ฝน
อืมอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน ทีนี้เขามีสนามบินตั้งแต่เมื่อไหร่นะพวกเรา
ป้ายโฆษณาสนามบินมีมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
สนามบินกำลังจะมาที่เมืองอวตารเวิลด์ดีจังเลยพี่หวันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับเขามั่งอะ
แบบนี้เราก็นั่งเครื่องบินได้ใช่เปล่า
ใช่แล้วที่สำคัญนะตอนนี้หิวน้ำจังขอดื่มน้ำก่อนก็แล้วกันนะอืมน้ำส้มนี่นะ
อืม อร่อย
รสชาติดีจังเลยบอปุ๊กปิ๊กจอดรีบกินเร็วเข้า
บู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 
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปสำรวจสถานีรถไฟใต้ดินกันต่อ
ตรงนี้ออกได้เปล่าเนี่ย
น่าจะออกไปได้นะพวกเรา
ทำไมออกไม่ได้พี่ฝน
ประตูปิดเหรอ
ประตูยังไม่เปิดให้ใช้งานนะตรงนี้
เดี๋ยวก่อนพี่เอกเจออะไรนั่นน่ะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นแผนที่อ่ะ
แผนที่เดี๋ยวก่อนอันนี้เขาเรียกใบโปรชัวร์ต่างหาก
อ้าว นี่ไม่ใช่แผนที่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่แผนที่เขาเรียกโบรชัวร์
โบรชัวร์ของอะไรอ่ะ
เป็นร้านค้าที่อยู่ด้านบนของสถานีไง
ลองเดินขึ้นไปดูกันดีไหม
ลองเดินขึ้นไปดูงั้นเหรอได้เหรอ
เขาไม่ได้กั้นฉากสีเหลืองไว้แล้วอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
บูบูบู
หรือว่าจะไปไม่ได้
ท่าทางเขาจะยังไม่ให้ขึ้นจากตรงนี้อ่ะนะ
อืมน่าสงสัยชะมัดเลยแล้วก็มีบันไดไว้ให้กับพวกเราทำไมกันนะ
เขาน่าจะยังไม่เปิดจุดเชื่อมมาลองไปสถานีอื่นดูก็ได้นี่นะ
งั้นเอาอย่างนี้เราทดลองไปขึ้นบันไดที่สถานีด้านหน้าดีกว่า
นี่ไง เขาบอกว่ามีสองสถานีให้เปล่าหนึ่งกับสองอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีที่สองเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปที่สถานีที่หนึ่งใช่หรือเปล่า
ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ตกลงอยู่สถานีไหนกันแน่
นี่ไงสถานีที่หนึ่งเนี่ยหมายเลขหนึ่งเนี่ย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ถ้าอย่างนั้นเราลองเดินไปถามพนักงานที่ขายตั๋วตรงนู้นกันดีกว่าพี่ฝน
ถามคุณพนักงานงั้นเหรอ
ใช่แล้วถามว่าเราไปสถานีที่สองได้ทางไหนบ้างอ่ะ
อ๋อเออเออใช่จริงด้วยพี่เอกนี่เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กว่าว่าไงอ่ะ
โมบอกว่าอยากไปสถานีถัดไปอ่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคือว่าพวกเราอยากจะไปสถานีถัดไปจะต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
เรื่องนั้นง่ายมากเลยนะคะ ก็แค่นั่งรถไฟจากสถานีนี้ไปก็ไปสู่สถานีที่สองได้แล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอคะง่ายๆแบบนี้นี่เองงั้นไปต่อก่อนแล้วนะคะ
แค่นี้นะเหรอ
พี่ฝนพูดผิด
พูดผิดว่า
ไปก่อนนะคะ
งั้นก็ไปกันเลยพี่ฝน
<laughs> ไปแล้วเข้า
เอาละครับเดี๋ยวขับรถไฟให้แล้วนะครับ
ออกเดินทางไปสถานีที่สอง next station สถานีที่สอง
เรามาถึงแล้วพี่ฝน
สถานีนี้เราสามารถขึ้นบันไดไปได้หรือเปล่า
ต้องลองดูนะ ว่าแต่ว่าพี่เอกเจอของด้วย
เจออะไรงั้นเหรอ
ข้างในมีแว่นมาอีกอันหนึ่งแล้ว
มีแว่นตาเหรอ
แปลกจริงๆ
แปลกจริงๆมีแว่นตามาอีกแล้วพวกเรา
ก็ตอนแรกยังไม่มีเลย
ตอนแรกยังไม่มีตอนนี้มีสองอัน
หรือว่าเขาจะให้สถานีละหนึ่งอันเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะลองใส่ดูก่อนโอ้โหเท่เหมือนเราแหละ
เรามีแว่นแบบนี้ด้วย ลองขึ้นดูดีไหมตรงเนี้ย
ลองขึ้นตรงนี้งั้นเหรอ
ใช่แล้วจะขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ไงพี่ฝนเจอป้ายอีกแล้ว
ป้ายโฆษณาเกี่ยวกับสนามบินงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีบัวชัวสถานที่ท่องเที่ยว
ข้างหลังเขามีเกาะด้วยนะ
ใช่มีเกาะแบบนี้ดีจังเราอาจจะได้ไปเที่ยวทะเลที่ต่างประเทศก็ได้นะ
ในอวตารจะมีทะเลต่างประเทศด้วยเหรอ
หรือไม่ก็ทะเลที่อยู่ในอวตารไง
พี่ฝนดูอะไรนี่ดิ
ทำไมเหรอ
เขามีจุดเชื่อมต่อตรงนี้ด้วยนะ
หรือว่านี่จะเป็นแผนที่หรือเปล่า
ใช่แล้วนี่ต้องเป็นแผนที่การเดินรถมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าสายเลยอะ
หาสายเหรอ
นี่ไงมีห้าสีเห็นเปล่า
โอ้มีสีชมพูสีม่วงสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง
อืม ว่าแต่ว่าข้างบนนี่มันเชื่อมต่ออยู่กับ
อยู่กับอะไรอ่ะ
ร้านอุปกรณ์กีฬา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใช่ที่ไหนล่ะด้านบนนี้เห็นเขาบอกว่าเขามีอัปเดตมาเพิ่มเติม
เหรอ อัปเดตอะไรมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองเข้าไปดูก่อน
สวัสดีคุณลูกค้านะคะ วันนี้มีอัปเดตชุดกีฬามาใหม่นะคะ
อัปเดตชุดกีฬามาใหม่งั้นเหรอคะ
อยู่ด้านในนะคะ เดินชมได้ตามสบาย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอกเปลี่ยนรองเท้าเลยเหรอ
ก็ต้องเปลี่ยนเลยนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็มีท่ามาใหม่เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนถุงเท้าได้ด้วย
นี่ไงรองเท้าสีเขียวอยากได้มาตั้งนานแล้ว
โอ้โหอย่างเท่เลยอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนคู่นี้บ้างดีกว่า
เป็นรองเท้าสีแดงอะเหรอ
ใช่รองเท้าสีแดงนี่นี่มีท่า action มาใหม่เดี๋ยวทดลองใช้ดูก่อนดีกว่านะ
บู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 
และที่สำคัญนี่เลยมีแว่นตาที่เหมาะกับพี่ฝนในสีชมพู
หืม แว่นใหม่เหรอเนี่ย
ใช่แว่นใหม่สวยมาก
เอ่อข้างในนี่มีชุดกีฬามาใหม่จริงๆเหรอเนี่ย
นี่ไงชุดกีฬามาใหม่มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงนี่เขาทำมาเพื่อพวกเราโดยเฉพาะแหละ
น่าจะใช่นะมาเหมือนกันเลยเนี่ย
<laughs> ฮะนี่ไงสีแดงของพี่ฝนน่ะ
โอ้โหน่ารักจังเลย
ส่วนสีเขียวก็ของพี่เอกอย่างเท่เลย
นี่เขาให้อะไรมาด้วยพี่ฝน
มีกระเป๋ามีรองเท้าไง
นี่กระเป๋าของพี่เอกก็เป็นสีเขียวเห็นเปล่า
ใช่แล้วนี่รองเท้ามาใหม่เนี่ย
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
ไม่ใช่ของนายโบนี่เป็นรองเท้าของพี่เอกกับพี่ฝน
พี่ฝนครับพี่เอกครับปุ๊กปิ๊กครับจอดคิดว่าเนี่ยชุดตรงนี้เขามีหลากหลายแบบสวยมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ทดลองเปลี่ยนได้เลยทีนะ
นี่กระเป๋ามาใหม่น่ารักจัง
กระเป๋าของพี่ฝนตรงสายมีลายถักอยู่ด้วย
จริงเหรอ
นั่นไงดูดิ
อ๋อนี่ไงสีเขียวกับสีแดงนี่เขาทำมาเพื่อเพื่อแล้วแน่นอนเลยเนี่ย
อือหือแต่ละชุดนี่เฮ้ยชุดนี้เท่อะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนชุดไหนเหรอ
นี่ไงชุดนี้อะ
โอ้เขามีเสื้อคลุมด้านนอกแล้วก็มีรองเท้าเข้ากับชุดแล้วนี่นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อแจ็คเก็ตเหรอ
ใช่น่ารักจังอย่างเท่เลยลองใส่ดูนะ
นะใส่แล้วเป็นไงบ้างอะ
เท่มากเลยรูปหล่อ
อืมมีแขนยาวด้วยนะเนี่ย
มีหมวกด้วยงั้นเหรอ
แบบนี้ก็สบายเลยเท่เลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่มีชุดนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะชุดเทนนิส
ชุดมันเชียร์ลีดเดอร์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เอาอะไรเดี๋ยวก่อนฟังนี่ปุ๊กปิ๊กนี่ชุดนายแน่นอน
ฉันก็อยากใส่ชุดสีดำเหมือนกันแต่ว่าฉันใส่ไม่ได้
<laughs> นี่ชุดนายนะสีดำของนายโดยเฉพาะเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลองใส่ให้ดูก่อนแล้วกันนะ
โอ้โห เขาอัปเดตมาเพื่อพวกเราเหรอ
อืมน่าจะใช่นะพี่ฝนนะ
<laughs> มีทั้งสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำอย่างเท่
ชุดสีเหลืองนี่เหมือนของโบ้เลยนะ
สีเหลืองอันนี้เหรอ
บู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 
อ๋อหรือว่าชุดนี้จะเหมาะกับโบ้
แต่ว่าโบ้ยังใส่ไม่ได้นะสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนใส่เองนี่มีกระเป๋ามีกระโปรงสีดำด้วยล่ะขอบอก
นี่เราเปลี่ยนชุดกันสนุกสนานเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะนั่นมีผ้าพอกหัวด้วยนี่นา
แบบนี้ก็ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้วก็โอ้โหดูนี่สิพวกเราเปลี่ยนชุดกันมาหลากหลายชุดเหมาะกับพวกเราเท่านั้นแหละ
อืมใช่แล้วล่ะพี่ฝน
วันนี้เขาอัปเดตอย่างเยอะเลยนะอัปเดตทั้งชุดกีฬามาใหม่ทั้งสถานีรถไฟแล้วในอนาคตข้างหน้ายังมีสนามบินอีก
มีสนามบินเนี่ยนะ
ใช่จะต้องมีสนามบินแน่นอนเลย
ใช่แล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีชุดใหม่อีกนะพี่ฝน
ชุดใหม่นี่ไงชุดสีดำอ่ะ
โอ้ชุดสีดำเท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ่ายรูปเป็นที่ระทึก
อืมเรามาถ่ายรูปในนี้ก่อนนะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกในนี่ก่อนเน่มาเร็วเข้าตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์
บู
ตั้งท่าก่อนแล้ว
ทำไมโบ้เข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาเข้าไปทีละคน
อ่ามา
เอาละนะโบ้เข้ามาเร็วเข้า
บูบูบู
เอาปุ๊กปิ๊กตั้งท่าเร็วเข้า
ฮะฉันจะตั้งท่ายังไงฉันยืนอยู่ข้างหน้านะ
พี่ฝนครับเดี๋ยวจอตั้งท่าเท่ๆตอนนี้เลยก็แล้วกันนะครับ
บู
โอ้โห พอถ่ายออกมาปุ๊บ น่ารักจังเลย
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย